สวัสดีครับพบกับพิญญาสตอรี่นะครับวันนี้ผมทิศแพงนะครับ ก็มารับน้อง NMAX นะครับ สีน้ำเงินที่ร้านสอสิริยนต์นะครับมอเตอร์เซล ตอนนี้ก็รอครับรอรับน้อง NMAX สีน้ำเงินนะครับ All New 2020 รับครอบครัวนะครับ หากใครสนใจซื้อรถนะครับ ร้านสอสิริยนต์มอเตอร์เซลครับ อยู่ตรงตลาดใหม่นะครับ ร้านนี้ มีรถให้เลือกหลากหลายครับ เพื่อนๆนะครับ ทั้งในชลบุรีและ ต่างจังหวัดนะครับ สนใจรถ นะครับ มาออกได้นะครับ ร้านนี้สอสิริยนต์มอเตอร์เชล ตรงตลาดใหม่จังหวัดชลบุรีนะครับ ออกง่ายนะครับ ออกง่ายจริงครับร้านนี้ก็กำลังนำมาเช็คเครื่องนะครับ ก่อนจะออกจากร้านนะครับ มาทำเรื่องไว้ตั้งแต่ช่วง บ่ายๆนะครับ ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ ก็ได้รับรถ ร้านนี้ออกง่ายจริงนะครับเพื่อนๆ น้อง X-Max All New นี่ครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็มีนะครับ X-Max ก็มี นะครับ สอสิริยนต์มอเตอร์เชลนะครับ ตลาดใหม่ชลบุรีนะครับ มาไม่ยากครับร้านนี้บริการดีด้วยครับ อนุมัติไว เจ้าของร้านก็ใจดีนะครับ ช่วยดันเคสลูกค้าทุกรายนะครับ